สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสรยุทธตอบกลับหลังโดนชาวเน็ตแซะเป็นอีกหนึ่งผู้ประกาศข่าวคนดังที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับสรยุทธสุทัศนะจินดาเพราะมีรายการข่าวทางหน้าจอทีวีแถมพื้นที่ส่วนตัวอย่าง เฟซบุ๊ก ก็จะแชร์ข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมด้วยและจากตรงนี้ก็ทำให้สรยุทธต้องเจอกับดราม่าหลายครั้งเพราะเมื่อโพสต์หรือแชร์ข่าวไม่ถูกใจชาวเน็ตก็ทำให้เจอแซะแรงอย่างล่าสุดก็เจอแซะแรงอีกครั้งหลังนำเสนอข่าวเกี่ยวกับพระเพราะทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซะแรงเลยว่าเสนอข่าวแบบนี้ได้ใบสั่งมาหรือเปล่าโดยสรยุทธได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับพระที่นอนในรถมีอาการมึนเมานอนหลับในรถและมีขวดเหล้ากักหล่นอยู่ที่พื้นข้างๆคนขับโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เลยว่าทำไมเอาแต่ข่าวพระไม่ดีมาออกบ่อยจังส่วนข่าวพระดีๆไม่เห็นเอามาออกเลยได้ใบสั่งมาหรือเปล่างานนี้สรยุทธจึงได้คอมเมนต์ตอบกลับเลยว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการเสนอเรื่องอะไรก็บอกมาได้แต่อย่าเอะอะอะไรก็กล่าวหาคนอื่นครับท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวซึ่งหลายคนก็บอกเลยว่าต้องการอะไรและมองว่าถ้าไม่โอเคน่าจะแค่บอกหรือว่าถามดีๆไม่ควรที่จะมาแซะว่าเสนอข่าวตามใบสั่งแบบนี้เพราะถ้าได้ติดตามจริงๆก็จะเห็นได้ว่าใน เฟซบุ๊ก ของสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวนั้นก็ได้มีการโพสต์และแชร์ข่าวแบบหลากหลายไม่ได้เสนอแต่ข่าวพระทำผิดวินัยหรือพระทำไม่ดีอย่างเดียวเรียกได้ว่าน่าเห็นใจสรยุทธเหมือนกันครับเพราะไม่ว่าจะนำเสนอข่าวอะไรก็มักจะเจอดราม่าตลอดเอาเป็นว่ายังไงก็เปิดใจให้กว้างและยอมรับด้วยว่าข่าวทุกวันนี้มีทั้งข่าวบวกและข่าวลบแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ